ต้องจอด
เห็ดถั่วเหลือง นี่ค่ะ ล้างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็พร้อมหมกนะคะ
แม่มันซิมดูมันบ่ครบดอก ไม่หีบที่ใส่บนย้ายพูดเจ๊ใส่ไม่หีบที่ใด
เจนเอามาหีบจุ๊บ นี่นั่นของมันเนี่ย
ไป
หีบอ่ะ
ไม่หีบไปอีก ไม่หีบพี่บ่ทันเจน ไม่หีบเจนนี่
หลุมผัดหลุมเพียง
จากได้กินง่ายให้กินนั่นไปทากินนั่นไปทา ตามสมไปเลย พูดอะไร เป็นคำเยจันนะล่ะเนี่ยถูกต้องค่ะ ส้มตำส้มเลยตำส้มกินนันทาเลย
เอาหมกมันซื้อจะค่อยได้กินน้ำ เขาก็เตรียมตัวใส่มาใส่นี่ใส่นี่อย่างนี้ก็ได้แบบนี้
หมกเห็ดถั่วเหลืองค่ะ จัดการลงไฟ เดี๋ยวรอให้เห็ดสุก ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวกลางวันกันแล้วนะคะ เมื่อนี้มากินอาหารป่ามานาพี่เจน แกงหน่อไม้ ฝีมือพี่เจนสุดยอดมากเลยแซ่บค่ะ ส้มตำมีลวก
เดี๋ยวเหลือก็ไปกินบ้าน
ทางจอง
มันไม่ได้กินมากแล้วน้องแอมมาเป็นพ่อใหญ่
ฝีมือนางเกณฑ์โดนแล้วเนี่ย
อืม
แต่ว่าเป็นบุญเป็นท่าก็ไปกินฝีมือนางเกณฑ์เนี่ย
ยังหลายสีมือเกือบเท่านี้ละ
แซ่บเอ๋อ มาตกแล้ว
นอด บักเอิญนี่ต้องแกงใส่กับเห็ดป้าให้กินไปใส่บ่มัก
อืม ล้างลูกโดดได้ยัง
เบิ่งอยู่ดอก
อืม
จะไปกิน
สดถึกลูกโดด เอาแบบป้าอ้อน เอาเลย ป้าอ้อนมาน้ำจ้ะ
น้ำมึงเห็ด
เอิญมากินข้าวน้ำกันเยอะ
เดี๋ยวค่ะใจเย็นค่ะคุณสมพูด
ป้าอ้อนบอกว่าถามหมูเห็ด
ยาย แค่ไหน ก็ถูกเรื่องอะไรยายถูกแล้ว
ผักสดเข้าไปใส่ฮะ
เนี่ยนะผักสดกับน้ำ
ดีแล้วนะ
สุกบ่
หลานได้กิน เนี่ยนางเอามีใส่แกะเนี่ยล่ะ
เอามาวางพี่อ่ะ
โอ้ย วางใส่นี่เอาก่อนเอ้ย
จะเอาขึ้น
โอ้ยเนี่ยสั่นน้ำกล้อง
หมกเห็ดถั่วเหลืองค่ะ
เอาบ่ต้องออกสิละเออ
หมกเห็ดถั่วเหลืองสุกแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวชิมให้เบิ่งค่ะ ว่ารสชาติเป็นแบบใด
สมประกอบเข้ามาแล้ว อันนี้คำเขาบุยนะ ดาดนี่เนี่ยแหละเพื่อนน้อง
แซ่บค่ะ
หมกเห็ดกระแซ่บ
ส้มตำไม้อีกครกที่สอง นัวอีหลี น้ำกินไหมพี่เจน
ไม่ได้เอาเขา
ว่าบ่เผ็ดได้ก็เผ็ดอยู่
นั่งกินข้าวสักคนมาไปจับแล้วกล้องมันไม่อิ่มหรอกเขา มันสิพาท้องแปะนี่นะโตบรรลุมันบ่เป็นนะ
มันจะ หอมใบไผ่ตู้แล้วก็
อร่อยดี
เห็ดกับมัน
อร่อย
มันจะว่าเหมือนเห็ดเฟียงเนาะ มันจะมีความรสชาติต่างกันอยู่ค่ะ อันนี้มันจะเขาเก็บมาใหม่ๆมันก็จะกรึบๆ
ไปจบกับเขา
เห็ดเกิดเองโดยธรรมชาติ
มาปั้น
หอยแม่พี่อ้อม